ความรู้คืออะไร
ความรู้ ความรู้ คืออะไรวะ คืออะไรวะ
หน้าโง่ๆมึงเนี่ยรู้จักไหมเนี่ย
ได้อะไรวะ
ฮะ
ก็คือที่มึงเรียนอ่ะ
ไม่ใช่ว่ะความรู้คืออะไรมึงกว้างๆเลยเลยฮะ
เอาต่อยเอาความรู้คืออะไร
ไม่เคยเหรอนั่ง ความรู้
อ่าจำกัดความความรู้คืออะไร
ไม่รู้อ่ะ กูถามทุกอย่างความรู้คืออะไร
ความรู้คืออะไร
นึกไม่ออกเว้ยสัตว์ ความรู้คืออะไร
ย่างเข้าสิบห้ากลายเป็นเด็กมีปัญหาไม่รู้ตั้งสี่ตั้งสามที่แม่งหัวชนฝาไม่คิดงอโลกกูไม่สนใจเพื่อนฝูงกูเท่านั้นที่ไม่หันหลังจากไปกูจะทำตามใจเพราะเวลาไม่คอยใครเกิดแก่เจ็บตายชีวิตแม่งก็ทั่วไปคนมันวัยรุ่นวัยเรียนวัยนักเลงกูไม่คิดจะเรียนกูแม่งใจนักเลงใช้ชีวิตกวนตีนแบบข้าลิขิตเองฝันบ้าเป็นเทวดาสุดท้ายก็นักเลง ปลูกความคิดจากคำเพื่อนสู่เพื่อนปลูกจินตนาการจากตัวละครฝันเฟื่องจับต้องโลกอันโกเกะจากภูมิปัญญาของพี่ป้านาอาที่ยัดสมองมาจนถึงตอนสิบห้านี่ยังไงล่ะตัวข้าเด็กดีหรือเด็กบ้าวิวลาซ่า ชีวิตข้าชีวิตกูไหนไอ้พวกมึงก็อยากจะลองลองดูอ่ะ Everything you want let you do ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจชีวิตกูชีวิตข้าชีวิตกูไหนไอ้พวกมึงก็อยากจะลองลองดูอ่ะ Everything you want let you do ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจชีวิตกู
ตอนอายุ สิบสอง รู้จักเพลงโจอี้บอย ตอนอายุ สิบสามหัดดูดบุหรี่เพราะว่าเฮอร์มอย อายุ สิบสี่ มองเห็นดอกฟินที่เก็บมาจากดอย พออายุ สิบห้า รู้จักไฟลอยและกระดาษฟลอยคบหาเพื่อนฝูงที่เป็นนักเลงอยู่ในตลาดพลอย ไม่ฟังคำสอนครูบาอาจารย์ว่าอย่าประมาทบ่อย ท่านบอกว่าวัยระเริงไม่ใช่ทางตรงมาปากซอย คือทางลาดยางมาตอยที่มีคนคอยฟันคอมึงขาดลอย คือกระดาษลอยกระจายกระจายแค่สายลมเพียงวูบโยน คือน้ำมันดิบที่พร้อมติดไฟแล้วลุกโชน การทำผิดของวัยระเริงมันสิวที่ปูดโปนไม่เป็นเพราะสกปรกจริงๆมันก็เป็นไปเพราะฮอร์โมนเด็กคงไม่เป็นโจรถ้าไม่เพราะหิวหรืออยากยาจึงร้องตะโกนว่าใครผิดให้ถอดหน้ากากมาสังคมยังมีตัวโลนคอยดูดเลือดกระดากตาเมื่อผมถึงไมโครโฟนแต่คุณใช้มือถือสากมา
ชีวิตข้าชีวิตกูไหนไอ้พวกมึงก็อยากจะลองลองดูอ่ะ Everything you want let you do ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจชีวิตกูชีวิตข้าชีวิตกูไหนไอ้พวกมึงก็อยากจะลองลองดูอ่ะ Everything you want let you do ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจชีวิตกู
เบื่อคำมึงพร่ำเพ้อพรรณนาก็แค่ไม่กี่ปีที่กูต้องทนทุกเวทนาแค่กูไม่อยากเป็นเทวดาโลกสวยคุยอะไรที่มึงนิมิตขึ้นมาอายุไปเกี่ยวเฮียอะไรกับปัญญาอีกสักพักก็คิดได้แค่ยังไม่ถึงเวลาวันที่คิดได้ไม่มีทางที่กูจะคิดว่าเด็กจะเยอะกันแค่ตอนสิบสี่กุมภาตามึงอยู่ในไร่ไกลจากหูที่อยู่ในนาไม่รู้ว่ามึงอยู่ไหนแต่ถ้าวันเสาร์กูอยู่ในอาเออเอกมัยทองหล่อหรือรัชดาสมองไปพัฒนาอีกทีตอนถึงพัทยาโน่นสัพเพสัตตามึงสวดให้ญาติมึงไม่ต้องให้มาถึงกูวันไหนมึงพลาดมาแล้วกูจะยืนดูซึ่งกูไม่พูดอะไรเพราะว่าไม่ใช่ชีวิตกู
ชีวิตข้าชีวิตกูไหนไอ้พวกมึงก็อยากจะลองลองดูอ่ะ Everything you want let you do ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจชีวิตกูชีวิตข้าชีวิตกูไหนไอ้พวกมึงก็อยากจะลองลองดูอ่ะ Everything you want let you do ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจชีวิตกูชีวิตข้าชีวิตกูไหนไอ้พวกมึงก็อยากจะลองลองดูอ่ะ Everything you want let you do ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจชีวิตกูชีวิตข้าชีวิตกูไหนไอ้พวกมึงก็อยากจะลองลองดูอ่ะ Everything you want let you do ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจชีวิตกูชีวิตข้า
นั่นแหละชีวิตที่อยู่ในวัยละเลิงให้แมงเม่าบินเข้ากองเพลิงสักบ้างให้เด็กมัน
ชีวิตกู ไหนไอ้พวกมึงก็อยากจะลองลองดูอ่ะ Everything you want
เจ็บเองสักบ้างประสบการณ์คือสิ่งเดียวที่เด็กเองต้องสร้าง
let you do ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจชีวิตกูชีวิตข้าชีวิตกู
คนเรามันต้องเป็นไฟก่อนโตเด็กผู้หญิงอยากขายเด็กผู้ชายก็อยากโจ้วัยละเริงมันไม่ใช่วัยละลาย
ไหนไอ้พวกมึงก็อยากจะลองลองดูอ่ะ Everything
แค่ภาวนาในใจให้มันไม่ตายก่อนโต
let you do ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจชีวิตกูชีวิตข้าชีวิตกูไหนไอ้พวกมึงก็อยากจะลองลองดูอ่ะ Everything you want let you do ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจชีวิตกูชีวิตข้าชีวิตกูไหนไอ้พวกมึงก็อยากจะลองลองดูอ่ะ Everything you want let you do ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจชีวิตกู ชีวิตข้าชีวิตกูไหนไอ้พวกมึงก็อยากจะลองลองดูอ่ะ Everything you want let you do ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจชีวิตกูชีวิตข้าชีวิตกูไหนไอ้พวกมึงก็อยากจะลองลองดูอ่ะ Everything you want let you do ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจชีวิตกู